สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านค่ะเช้าวันนี้ก็พบกับรายการวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะจากคริสตจักรหัวกุญแจนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็อยู่ในพระธรรมวิวรณ์นะคะวิวรณ์บทที่10นั่นเองนะคะ ในวิวรณ์บทที่10นั้น จะให้เราเห็นอะไรบ้างนะคะ เราเคยเป็นคนหนึ่งที่อยากรู้อนาคตหรือไม่นะคะอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่นะคะแม้กระทั่ง ว่าพระเจ้าจะมา เมื่อไหร่อีกนานไหมกว่าพระเจ้าจะมาเราเคยรู้สึกเช่นนั้นหรือไม่นะคะในเช้าวันนี้นะคะพระวจนะคำของพระเจ้าหนุนใจเราจะหนุนใจเราอะไรบ้างพระวจนะในเช้าวันนี้เอง ได้ให้เราเห็นประสบการณ์ของผู้รับใช้อะไรบ้างเรามาฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะในวิวรณ์บทที่10นะคะข้อ1ถึงข้อ11นะคะ วันนี้เป็นตอนสั้นๆนะคะในหัวข้อที่บอกว่าทูตสวรรค์และหนังสือม้วนเล็กๆนะคะ ข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์ที่มีฤทธิ์มากอีกองค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์มีเมฆล้อมรอบตัวท่าน และมีรุ้งเหนือศีรษะท่าน และหน้าท่านเหมือนดวงอาทิตย์และขาท่านเหมือนเสาไฟ ท่านถือหนังสือเล็กๆม้วนหนังสือซึ่งคลี่อยู่ในมือของท่านเท้าขวาของท่านยืนอยู่บนทะเลเท้าซ้ายของท่านยืนอยู่บนบกท่านร้องเสียงดังดุจเสียงคำรามเมื่อท่านร้องเสียงฟ้าร้องทั้งเจ็ดก็ดังขึ้นเมื่อเสียงฟ้าร้องทั้งเจ็ดดังขึ้นแล้วข้าพเจ้าจึงลงมือจะเขียนแต่ข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงจากสวรรค์ตรัสว่า จงประทับตาปิดข้อความซึ่งฟ้าร้องทั้งเจ็ดได้ร้องนั้น จงอย่าเขียนข้อความเหล่านั้น ฝ่ายทูตสวรรค์องค์ที่ข้าพเจ้าเห็นยืนอยู่ทั้งบนทะเลและบนบกนั้น ได้ชูมือขวาขึ้นสู่ท้องฟ้าและสาบานโดยอ้างพระนามของพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เป็นนิจผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และสรรพสิ่งซึ่งมีอยู่ในสวรรค์นั้นทรงสร้างแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งซึ่งอยู่ในแผ่นดินโลกนั้น และ ทรงสร้างทะเลกับสรรพสิ่งซึ่งอยู่ในทะเลนั้น ว่าจะไม่มีการเนิ่นช้าอีกต่อไปแล้ว แต่ในวันที่ทูตสวรรค์องค์ที่เจ็ดจะเป่าแตรนั้น ความล้ำลึกของพระเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสไว้แก่ พวกผู้เผยพระวจนะซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระองค์นั้นก็จะสำเร็จ และพระสุรเสียงที่ข้าพเจ้าได้ยินจากสวรรค์นั้นตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่าจงไปรับหนังสือม้วนที่คลี่อยู่ในมือของทูตสวรรค์ องค์ที่ยืนอยู่ทั้งบนทะเลและบนบกนั้น ข้าพเจ้าจึงไปหาทูตสวรรค์องค์นั้นและขอหนังสือม้วนเล็กนั้น ท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่าเอาไปเถิดแล้วกินมันเสีย มันจะทำให้ท้อง เจ้าขมแต่เมื่ออยู่ในปากของเจ้ามันจะหวานเหมือนน้ำผึ้ง ข้าพเจ้ารับหนังสือม้วนเล็กนั้นจากมือทูตสวรรค์จากมือทูต แล้วก็กินเข้าไปขณะที่มันอยู่ในปากของข้าพเจ้านั้นมันก็หวานเหมือนน้ำผึ้ง แต่เมื่อตกถึงท้องแล้วก็ขม และ มีผู้บอกข้าพเจ้าว่าเจ้าต้องพยากรณ์อีกเกี่ยวกับชนชาติทั้งหลายบรรดาประชาชาติภาษาและกษัตริย์ ค่ะ ในบทที่10นี้นะคะเป็นบทซึ่งเป็นบทเนื้อหาแทรกนะคะ ซึ่งเป็นบทเนื้อหาแทรกที่พูดถึงทูตสวรรค์ที่มาปรากฏ แล้วก็ มาปรากฏให้กับยอนนะคะได้ให้ยอนเห็นแล้วก็ทูตสวรรค์ท่านนี้ก็มีฤทธิ์มากนะคะตามที่พระคัมภีร์บันทึกไว้นะคะในหัวข้อในเช้าวันนี้นะคะอยากหนุนใจพี่น้องด้วย ในหัวข้อที่บอกว่าใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้าจากปัจจุบันนะคะ ยอนนะคะ ทูตสวรรค์ที่ปรากฏแก่ยอนนี้ไม่ได้เป็นผู้เป่าแตร ที่7คันที่7นะคะ ซึ่งเหมือนเป็นคำนำนะคะอย่างที่บอกไปเป็นบทแทรกนะคะ ยอนนะคะได้เห็นทูตสวรรค์ท่านนี้นะคะลงมาจากสวรรค์ใช่ไหมคะลงมาจากสวรรค์มีเมฆคลุมกายมีรุ้งเหนือศีรษะใบหน้าของท่านทำไมคะ ดั่งดวงอาทิตย์ขาของท่านนะคะดุจเสาที่มีไฟลุกโชนอยู่เท้าขวาของเขายืนอยู่บนทะเลและเท้าซ้ายเหยียบบนแผ่นดินโลก และยังถือหนังสือ เล็กๆนะคะหรือว่าหนังสือม้วนนะคะที่คลี่ออกนะคะและตะโกนเสียงดังดุจเสียงคำรามนะคะเมื่อท่านร้องแล้วเสียงฟ้าร้องทั้งเจ็ดก็ผุดขึ้น มานะคะในขณะที่ยอนกำลัง จากที่ยอนได้เห็นนะคะและยอนกำลังจะบันทึกในสิ่งที่ท่านได้ยินเนี่ยยอนก็ถูกสั่งนะคะถูกสั่งไม่ให้เขียนหรือเปิดเผยข้อความของเสียงฟ้าร้องทั้งเจ็ดนั้นนะคะยอนได้เพียงแต่บันทึกว่าทูตสวรรค์ท่านนี้นะคะยกมือขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะและสาบานโดยอ้าง พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจพระเจ้าผู้สร้าง ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนะคะผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงนะคะว่าจะไม่ล่าช้าอีกต่อไปจะไม่เนิ่นนานอีกต่อไปแล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่ยอน พระวจนะคำของพระเจ้าบอกเมื่อไหร่ที่แตรคันที่7จะถูกเป่าขึ้นหรือดังขึ้นนะคะเมื่อแผนการของพระเจ้าสำหรับประวัติศาสตร์มนุษย์ ได้รับการเปิดเผยอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะคำเผยพระวจนะทั้งหมดจะสำเร็จวาระสุดท้ายของยุคนั้นก็จะมาถึงในที่สุดนะคะนั่นก็คือกี่ยุคนะคะหลังกี่ยุคนะคะ จากนั้นนะคะยอห์นก็ยังถูกสั่งให้ทำไมคะกินหนังสือม้วนนั้นลงไปนะคะ หนังสือม้วนในอาจารย์อธิบายเขาก็บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นหนังสือเล็กๆนะคะ แล้วพอยอห์นกินเข้าไปนะคะทูตสวรรค์นั้นบอกว่ามันจะมีรสหวานก่อนนะคะเมื่อเข้าปากไปมันจะมีรสหวานก่อนแต่เนื้อหาในนั้นมันจะมีรสขมนั่นก็คือเมื่อเรากินอาหารนั้นเข้าเมื่อเรากิน ยอนกินหนังสือม้วนนั้นเข้าไปตกถึงท้องนะคะมันก็จะขมนะคะซึ่งกำลังหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงว่าพระวจนะคำของพระเจ้านะคะมีรสหวานเหมือนน้ำผึ้งสำหรับผู้เชื่อก็คืออย่างเรานะคะที่เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้า เป็นพระวจนะที่ได้หนุนใจเรานะคะเตือนสติเราแล้วก็เป็นสิ่งที่หนุนใจเราให้กำลังใจเราแล้วก็แนะนำในการดำเนินชีวิตของเรานะคะแต่มีรสขม สำหรับท้องของเราเอ๊ะมันยังไงนะคะก็คือเนื่องจาก ยองนั้นยังต้องประกาศนะคะต้องประกาศให้กับผู้ที่ไม่เชื่อถึงเรื่องอะไรก็เรื่องการพิพากษา แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากถ้าเราจะประกาศ เรื่องการพิพากษาไม่ใช่เรื่องยากสิคะมันคือเรื่องที่ ถ้าใครได้ยินก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเพราะหูเท่าไหร่นะคะเพราะพูดถึงการพิพากษามันคือเนื้อหาที่รุนแรงใช่ไหมคะฉะนั้นหลายคนผู้เชื่อที่ ผู้ไม่เชื่อที่ได้ยินเรื่องนี้ก็ จะรู้สึกว่า มันรุนแรงเกินไปทำไมโหดร้ายอย่างนี้นะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากนะคะที่ การที่ยอนจะพูดถึงการพิพากษานะคะสำหรับคนที่ไม่เชื่อแน่นอนพระคัมภีร์นะคะก็บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ที่จะรอดก็คือผู้ที่เชื่อในพระเยซูเท่านั้นนะคะแต่สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อก็จะมีนรกบึงไฟที่คอยรออยู่นะคะในวาระสุดท้ายหรือว่าการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ครั้งที่2นะคะ พี่น้องที่รักคะเช้าวันนี้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะตลอดประวัติศาสตร์ผู้คนต่างต้องการรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตในมาระโกบทที่13เองนะคะบทที่13ในข้อ32ถึง33ก็ยังได้กล่าวว่า พระเยซูตรัสแก่เหล่าสาวกว่าเวลาสุดปลายนั้นไม่มีใครทราบมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบนะคะ แน่นอนว่า เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยอยากรู้ว่า พระเจ้าจะมาเมื่อไหร่อีกนานไหมกว่า วันสิ้นโลกจะถึง นะคะ ซึ่ง พระคัมภีร์ก็บอกแล้วนะคะไม่มีใครรู้นะคะมีแค่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้มีแค่พระบิดาเท่านั้นที่รู้นะคะพี่น้องคะพระเจ้าทรงเปิดเผยทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะเพื่อเรานั้นจะได้ใช้ชีวิตเพื่อ พระเจ้าในปัจจุบันนี้จากปัจจุบันนี้นะคะในขณะที่เรารอคอยการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์นะคะ เราจะไม่อยู่เฉยๆหรือมานั่งเดาว่าวันไหนพระเจ้าจะมาวันนี้หรือเปล่า มัวแต่คาดคะเนนะคะ เราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะแต่ขณะที่เรากำลังรอการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์เราจะมีชีวิตอยู่นะคะเพื่อพระเจ้าโดยมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยการรับใช้พระเจ้าประกาศเป็นพยานหนุนใจและมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างเป็นพระพรให้ผู้อื่นได้เห็นพระคริสต์ในตัวของเรานะคะในขณะที่เรารอเราจะไม่รออยู่เฉยๆหรือว่ามัวแต่คาดเดาว่าพระเจ้าจะมาเมื่อไหร่นะคะแต่ในขณะที่เรารอเราจะ รับใช้พระองค์นะคะโดยการรอพระองค์นะคะฉะนั้นขอพระเจ้า พระวจนะในเช้าวันนี้ที่จะหนุนใจเราทุกท่านนะคะ แน่นอนว่าเราอยากรู้อนาคตแต่ว่าในพระวจนะคำของพระเจ้าบอกอย่าง ชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่มีใครรู้มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่รู้แล้วก็ในเช้าวันนี้เองเราก็ยังได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะและที่สำคัญพระวจนะคำ ของพระเจ้าก็ย้ำอีกครั้งว่าพระเจ้าจะมาแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่เราสามารถตอบสนองได้คือขณะที่เรารอนั้นเรายังสามารถรับใช้พระองค์ต่อไปได้มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าต่อไปได้นะคะในเช้าวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าค่ะลูกทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้ที่หนุนใจ ที่ลูกทั้งหลายนั้นจะมีชีวิตอยู่ด้วยเพื่อ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าค่ะเรารู้ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ในวาระสุดท้ายพระองค์จะเสด็จกลับมารับผู้ที่รักพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระองค์ แต่ในขณะที่เรากำลังรอพระองค์นั้นเราจะมีชีวิตที่ เป็นประโยชน์มีชีวิตที่จะรับใช้พระองค์อย่างเต็มที่ในขณะที่เรารอคอยพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังเราในการรับใช้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องของเราทุกๆคนที่จะมีกำลังมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตที่จะมีสติปัญญาแล้วก็เป็นพระพรเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นได้รับพระพรแล้วก็ได้เห็นพระคริสต์จากตัวเราพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าโปรดทรงหนุนใจแล้วก็โปรดทรงชูกำลังลูกทั้งหลายหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลูกทั้งหลายยังอ่อนแอหรือว่ายังกระทำไม่ได้ขอพระเจ้าเป็นผู้ทรงอยู่เบื้องหลังแล้วก็เป็นผู้ทรงหนุนใจเราเพื่อที่ลูกทั้งหลายนั้นจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และเป็นลูกที่รักของพระองค์พระเจ้าค่ะลูกทั้งหลายขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ